Bounds.
เอาเลยนะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเลยนะครับนะเราอยู่ในเกม Last Day on Earth กันอีกเช่นเคยนะครับผมนะก็สำหรับวันนี้ผมจะมาทำการเปิดบัตรม่วงห้าใบที่สถานีตำรวจนั่นเองนะครับนะเพราะปืนผมใกล้จะหมดบ้านแล้วเอาไปลุยบางวีนะครับก็เลยต้องมาหาปืนเพิ่มนะครับนะการเปิดไอ้บัตรม่วงจะได้ปืนเยอะสุดนะครับได้กล่องละตั้งสี่กระบอกนะครับแต่จะได้ปืนอะไรอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมนะก็สำหรับหลายคนนะครับที่ขอ quest ให้ทำนู่นทำนี่มาเยอะแยะเลยนะครับต้องบอกว่าขอติดไว้ก่อนนะครับนะก็ยัง <laughs> ขอติดไว้ก่อนนะก็มีคอมเมนต์ขอป่าแม่มดมานะครับตอนนี้ป่าแม่มดผมติด cooldown อยู่นะเหลืออีกประมาณวันกว่าๆนะกว่ามันจะ reset นะครับตอนนี้ต้องรอก่อนเนาะสำหรับป่าแม่มดนะครับนะแล้วก็อีเวนต์ใหม่ที่มานะครับของอ่าดูปฏิดูที่ปฏิทินนะครับผมอีเวนต์การแข่งขันการตกปลาผมก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับอีเวนต์การตกปลาแล้วก็จะเป็นอีเวนต์ช่างซ่อมบำรุงก็ไม่มีอะไรมากครับช่างซ่อมบำรุงก็คือหลอมเหล็กนะครับแล้วก็ทำเหล็กแผ่นแล้วก็ทำตะปูแค่นั้นเองนะครับมันจะ reset ทุกๆยี่สิบสี่ชั่วโมงนะสำหรับอีเวนต์ช่างซ่อมบำรุงนะครับของที่ให้ก็จะเป็นพวกไอ้นี่แหละ med kit นะครับเหมาะสำหรับมือใหม่นะมือใหม่ทำได้นะครับแล้วก็อีเวนท์ที่กำลังจะมาต่อไปก็คือการเสี่ยงโชคนะครับนะการปั่นสล็อตนั่นแหละมาวันที่ยี่สิบเอ็ดเนาะแล้วก็ห้องทดลองสุดสัปดาห์ต้องหาปืนสำรองไว้เตรียมลุยห้องแลบนะครับนะก็เลยมาเปิดบัตรม่วงกันแล้วก็เอาพิมพ์เขียวเอาเอาบลูปรินท์สีม่วงด้วยดูว่ารอบนี้ผมจะเกลือหรือเปล่าเพราะว่ารอบแล้วผมรอบที่แล้วผมเล่นการสกัดไปก็เกลือไปนะก็มีอยู่ห้าใบพอดีเลยนะครับ ห้าใบสุดท้ายแล้วหมดเนื้อหมดตัวแล้วเนี่ยสำหรับบัตรม่วงนะ เอาเลยโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมจะเปิดได้บลูปรินท์ที่ดีหรือเปล่านะขอไม่ซ้ำนะสำหรับบัตรม่วงขออย่างเดียวขออย่าซ้ำเลยเพราะว่ามัน กว่าจะได้บัตรม่วงมาเปิดนะยากมากนะครับถ้าซ้ำขึ้นมาเนี่ยผมร้องไห้เลยนะเออจะลืมบอกอย่างนึงครับสำหรับคลิปที่แล้วนะผมลงคลิปไปของอีเวนต์นักจู่โจมว่ามีอะไรบ้างทั้งหมดมันมีสามสิบสองอีเวนต์นะแต่ในคลิปผมทำแค่สามสิบเอ็ดนะครับผมลืมผมลืมไปหนึ่งอีเวนต์ใหญ่ๆเลยนะครับก็คืออีเวนต์ลุยสถานีตำรวจยี่สิบ wave นะอันนี้อีเวนต์ใหญ่เลยนะครับลืมไปได้ไงก็ไม่รู้เหมือนกันต้องขอบคุณคนที่มาเม้นบอกด้วยนะอันนี้ลืมจริงๆนะครับสำหรับการลุยสถานีตำรวจยี่สิบ wave นะครับนะก็ ไม่ยากนะครับผมแค่ลุยสถานีตำรวจแค่ยี่สิบ wave แค่นั้นเองนะครับทำได้นะครับมีระเบิดมือสักยี่สิบลูกก็ทำได้ละปาระเบิดแม่นๆหน่อยนะครับนะเดี๋ยวจะว่างๆจะมาทำคลิปสอนเทคนิคการปาระเบิดนะ เมื่อกี้ผมก็ลุยยี่สิบ wave มานี่แบบผมน่าจะทำคลิปเนาะเออเนาะลืมลืมลืมโอเคไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเรามาเปิดบัตรม่วงกันเลยนะครับลุยกันฮะห้าบัตรขอร้องนะครับห้าใบอย่าเกลือขอร้องรอบนี้อย่าเกลือบอกเลย โอเคนะครับห้ากล่องออกมาแล้วครับบัตรม่วงขอเป็นแบบแปลนที่ไม่ซ้ำขวาร้ายซ้ายดีเปิดขวาก่อนฮะ โอเคผมอันแรก เอ เค ซ้ำไปแล้วครับผมตัวเก็บเสียง โอ้โหมาฉบับแรกก็ซ้ำไปเลยอะตัวเก็บเสียงเหรอ โอ้โหร้องไห้ได้ไหมเนี่ย อ่าดูครับอันต่อไป โอ้ วี เอส เอส ซ้ำด้วย ซ้ำสองอันแล้วท่านผู้ชมอันที่สามสกาไม่ซ้ำอะไรเนี่ย เฮ้ยลำกล้องเหรอเฮ้ยไม่ใช่ปากกระบอก โอเคอ๋อเป็นปากกระบอกอันนี้ ไม่ซ้ำนะครับสกาใบที่สามไม่ซ้ำ ดูเข้าไปที่สี่ครับ โอ้โหอันนี้ไม่ซ้ำแต่จะได้ใช้ไหมเนี่ยไม้ตีแสกหน้า โอเคครับไม่ซ้ำนะครับเหมือนจะได้ skill ด้วยนะเหมือนจะเป็นอาวุธที่ใช้ skill ด้วยโอเคไม่ซ้ำไม่ซ้ำ อ่าอันสุดท้ายครับผมนะเดี๋ยวมาดูกันโอ้โหเลื่อยมาแล้วครับท่านผู้ชมครับเลื่อยยนต์นะครับผมนะได้แล้วนะครับผมออกแล้วครับผมเลื่อยยนต์ แล้วจุดจุดนี้เรียบร้อยครับนะได้เลื่อยยนต์นะโอ้โหรอบนี้คุ้มค่าแล้วช่างหัวมันนะจะซ้ำสองอันก็ช่างหัวมันเดี๋ยวเรากลับไปที่บ้านนะครับผมนะเดี๋ยวไปดูเลื่อยยนต์กันว่าใช้อะไรครับบ้างนะคิดว่าต้องใช้ของเยอะแน่นอนนะครับแล้วก็ได้ไอ้ skill อาวุธระยะประชิดตั้งสองอันนะถือว่าดีมากนะครับรอบนี้แต่เสียดายซ้ำตั้งสองฉบับอ่ะแต่ก็ช่างมันนะครับผมช่างมันนะครับไม่เป็นไรโอเคเดี๋ยวตัดภาพไปที่บ้านกันเลยนะครับเดี๋ยวขอเก็บของสักครู่นะ โอเคนะครับเราก็กลับมาที่บ้านกันแล้วเนาะเดี๋ยวเนี่ยผมได้ปืนมาทั้งหมดก็ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวขอเก็บขอเก็บก่อนนะครับ เอ เค ผมจะหมดบ้านแล้วนะก็เลยต้องไปเปิดกล่องเอา เอ เค มาเพราะว่าเอาไปลุยบังเกอร์ไอ้นี่มาแล้วครับลุยบังเกอร์ B มาจะหมดบ้านแล้ว เอ เค ผม อีกไม่อีกไม่อีกไม่กี่ wave นะครับอีกไม่กี่รอบผมก็จะไอ้นี่ละรถ เอ ที วี ผมก็จะได้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะ นี่นะครับผมไอเนี่ยไอกระบอกแก๊สนะครับเหลืออีกห้าครั้งก็น่าจะลงประมาณสามรอบนะครับเพราะผมจะเปิดห้องที่ปิดของบังเกอร์ B ชั้นสี่ด้วยก็จะได้อ่าลงหนึ่งครั้งก็จะได้กระบอกแก๊สประมาณสอง สองกระบอกนะครับก็คิดว่าอีกสามรอบก็น่าจะได้รถ เอ ที วี แล้วนะครับไอ้คาร์บอน composite นะครับผมแผ่นคาร์บอนไม่ต้องห่วงนะครับผมมีเยอะอยู่นะแต่ไม่ได้เปิดเห็นบ้านผม <laughs> บ้านผมโล่งแบบนี้ไม่ใช่อะไรนะโดนปล้นมาเห็นปะ โดนเจาะมาเห็นไหมครับมันจะเจาะแค่รอบนอกมันไม่เข้าข้างในเลยเห็นปะเห็นว่ามันจะเจาะแค่กำแพงข้างนอกนะครับสำหรับการปล้นบ้านนะมันไม่เข้ามาเอาข้างในเพราะงั้นไม่ต้องกลัวว่าของเราจะหายนะครับ โอเคเดี๋ยวไปกันต่อนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเก็บปืนก่อนนะครับแล้วก็แบบแปลนเก็บไว้ก่อนนะเดี๋ยวแบบแปลนเอาไปหยอดที่บังเกอร์ A นะเดี๋ยวเก็บปืนเก็บอะไรก่อนเดี๋ยวจะให้ดูว่าไอ้เลื่อยนะครับผมที่ได้มาเมื่อกี้มันใช้อะไรในการไอ้นี่บ้างในการ craft บ้างนะครับเออในการไอ้ประกอบบ้างนะ โอเคโอ้โหปืนเยอะนะพวกปืนพกพวกอะไรเนี่ยแต่ว่าปืนที่จะใช้ลุยบังบีไม่ค่อยมีนะเพราะว่าปืนที่ตอนจะ <laughs> ลิ้นพันกันตื่นเต้นตื่นเต้นปืนที่จะใช้ลุยบังบีต้องเป็นปืนที่ยิงเร็วนะครับนะ โอเคเมื่อกี้ผมได้อะไรมาบ้างนะสกานะครับแล้วก็เลื่อยนะครับแล้วก็ไม้ตีแสกหน้า เดี๋ยวมาดูที่สกากันก่อนนะครับผมปากไอ้นี่นะครับผม โอ้โห โอ้มันเพิ่มความเที่ยงเยอะมากอะท่านผู้ชม โอ้ว่าแล้วทำไมมันเป็นแบบเป็นสีม่วงมันเพิ่มความเที่ยงเยอะมากครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอผมผมผมดูสักครู่นะเดี๋ยวผมเอาปืนสกามาก่อนนะ นี่ครับสกาที่บ้านยังมีอยู่นะสกายังมีใช้อยู่นะครับ ก็สำหรับปืนสกานะครับผมอัปเกรดเป็นไอ้นี่แล้วนะครับเป็นเอแบบเป็นสีม่วงสองสองอันแล้วก็คือกล้องเล็งคูณสี่มันก็สีม่วงนะแล้วก็มือจับก็สีม่วงต่อไปนะครับไอ้ปากกระบอก อ๋อความเที่ยงเกือบเต็มเลยโอ้โหยิงแม่นมากนะเนี่ย เออเออเออเพิ่มเยอะเหมือนกันนะใช้อันนี้ดีดีเอ้ยใช้อันนี้ดีมากเลย แล้วก็ส่วนไอ้ส่วนไอ้นี่ก็ต้องต้องเป็นความทนทานอ๋อจะแต่งประมาณนี้เนาะโอ้ damage ดี พี เอส ร้อยสิบสองเลยอะ เยอะมากเยอะมากเดี๋ยวผมต้องรีบหาของมาแต่งแล้วโดยปกติแล้วผมใช้ไอ้นี่ไงที่เก็บเสียงใช้อันนี้มันแรงกว่าก็จริงนะครับแต่มันไม่ค่อยทนนะ สำหรับไอ้เนี่ยสำหรับปากกระบอกปากกระบอกปืนอ่ะถ้าใช้อันแรกนะมันจะแรงกว่าเยอะเลยแต่ว่ามันจะไม่ค่อยทน เน้นความทนทานดีกว่าเราจะได้ยิงได้ยิงได้เยอะๆนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับที่ไม้ตีแสกหน้านะไม้ตีแสกหน้าที่ผมได้มาเมื่อกี้นะ อ่าครบแล้วเห็นปะ โอเคนะครับ สร้างความเสียหาย โอ้โหอยากเห็น skill มากเลยอ่ะ โอเคเดี๋ยวเอาของมาใส่นะ สักครู่นะครับผมเดี๋ยวดูบ้างว่ามันใช้อะไรนะ สำหรับไม้ตีแสกหน้าเดี๋ยวเลื่อยยนต์นะเดี๋ยวเรามาดูเลื่อยยนต์กันอ่าเลื่อยยนต์ผมก็ได้ครบหมดแล้วนะครับ โอ้โหใช้ชิ้นส่วนโรงงานตั้งสิบฮัลโหลเยอะจัดเลย โอเคครับนะเดี๋ยวผมจะคราฟไม้ตีแสกหน้าก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวนะมันใช้อะไรมันใช้เอ โอ้โหใช้เลื่อยตั้งสิบอันน่าจะยังไม่คราฟได้วันนี้นะแต่ว่าไม้ตีแสกหน้าน่าจะคราฟได้วันนี้แหละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนนะดูก่อนนะเดี๋ยวผมมาดูว่า skill ไม้ตีแสกหน้ามันเป็นอะไรเนาะ อ่าครับไม้ห้าอันนะครับผมแล้วก็ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาของมาใส่ก่อนทีละอัน โอ้หิวละ กินก่อนนะฮะ สำหรับใครที่รอใครที่อยากให้ทำอะไรเม้นบอกกันได้นะครับเดี๋ยวผมมีเวลามาจะมีเวลาจะทำให้นะ โอเค เดี๋ยวผมขอหาอุปกรณ์ก่อนนะหาของหาอุปกรณ์หาอะไรก่อนนะ เก็บไว้เยอะเกินเก็บไว้เยอะจัด เก็บไว้หลายที่นะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูนะครับผมเราจะประกอบไม้ตีแสกหน้าก่อนนะ อ่าไหนดูครับไม้ตีแสกหน้าไม้ตีแสกหน้าอยู่ไหนวะอ่าอยู่นี่นี่นี่เลื่อนผิดอันเลื่อนผิดอันโอเคเดี๋ยวอ่าเอาแผ่นเหล็กกล้าใส่นะครับเอากาวใส่ครับผม แล้วก็สำหรับใครที่ถามนะครับการแต่งอาวุธพวกนี้แต่งแล้วมันจะอยู่กับเราถาวรเลยไหมแต่งแล้วอยู่ถาวรเลยนะไม่ต้องกลัวนะสำหรับตรงนี้นะครับผมแต่งแล้วมันจะอยู่กับเราถาวรเลย ไม่ต้องกลัวว่าถ้าจะใช้ทุกครั้งก็ต้องแต่งทุกครั้งไม่ใช่นะครับผมแต่งแล้วมันจะอยู่กับเราถาวรเลยนะถึงขนาดเราคราฟอาวุธมันก็จะยังอยู่กับเราอยู่นะครับ อ่าเดี๋ยวผมเอาประแจมาใส่ก่อนนะประแจหาได้ยากมากนะครับแล้วก็ใช้เยอะอยู่นะต้องเก็บไว้ดีๆนะครับสำหรับประแจ อ่าเดี๋ยวเอาประแจมาใส่นะครับ อ่าไหนดูดิอ่าอยู่นี่ อ่าประแจสิบอันนะครับอ่าต่อไปก็ไม้ห้าอันนะครับผม เดี๋ยวครับก่อนนะมันใช้กี่อันวะไม้ ใช้ ไม้อ๋อก็ต้องคราฟทั้งหมดหกอันนะครับสักสามสิบโอเคแล้วก็ใช้อะไรต่อ กาวอ๋อกาวอีกสามนะครับผมอ่าได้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 อ่าประมาณนี้ก็น่าจะพอหนึ่ง ครับหกอันเลยครับ เพราะว่าเดี๋ยวอันนึงจะเอาไปลองไงเออนะฮะ โอเคครบละ เดี๋ยวเก็บไอ้พวกนี้ก่อน เห็นไหมครับผมไอ้ปืนสกาผมแต่งเป็นสีม่วงนะสองอันแล้วกล้องเล็งคูณสี่แล้วก็มือจับนะครับต่อไปก็ปากกระบอกปืนเนาะ ครบแล้วปืนสกานะครับปืนสกาครบแล้วนะ ปืนสกาครบแล้วที่ว่าครบก็เพราะว่าผมมีทุกอย่างแล้วนะครับในการแต่งนะครับก็คือไอ้นี่นะครับดรัมคู่นะครับมีมาแล้วนะครับแต่ยังแต่งไม่เสร็จเนาะแล้วก็ปากปากปืนนะครับผม นี่ครับเพิ่มความเที่ยงเยอะมากเลย ก็ถือว่าดีนะครับไอ้สำหรับตรงนี้นะ อ่าเดี๋ยวเรามาแต่งอันนี้ให้เรียบร้อยก่อน โอเคมาครับไม้ห้าอัน อ่าเรียบร้อยครับผมนะเราคราฟเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับไม้ตีแสกหน้านะนะเดี๋ยวเรามาดูอ่ะอยู่ไหนวะ อ่ะยังไม่ครับเอาอีกอันนึงเหรอ อะไรกันครับเนี่ยเหมือนคราฟมาหกอันนะเมื่อกี้เนี่ย ยังเหลืออันนึงได้ไงวะ โอเคนะไม่เป็นไรนะเดี๋ยวคราฟใหม่ครับผม อ่าเรียบร้อยครับ อ่าได้มาแล้ว ปกติใช้แบบนี้อยู่นะใช้แบบอ่านี่นะครับแผ่นไม้พร้อมลวดหนามนะครับแล้วก็มือจับเสริมกำลังนะเดี๋ยวรอบนี้เรามาดูกันนะเดี๋ยวมือจับก็ใช้อันเดิมเลยนะครับมือจับก็ใช้เป็นมือจับเสริมกำลังเดี๋ยวมาดูนะแต่งครบหมดแล้วนะครับผม อันนี้มันจะ ตีช้าลงนะครับสำหรับอันที่สามแต่มันทนทานขึ้นผมเลือกใช้อันที่สองดีกว่านะมันจะได้ตีเร็วๆหน่อยส่วนนี่นะก็เปลี่ยนเป็นใช้ skill นะครับ การไหนเรามาดูความสามารถมันนะ ไอการโจมตีพลังแรงนะครับหยุดศัตรูแล้วโจมตีกลับไปอ่าไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเนาะ ไหนดูซิครับ อ๋อหวดก็เหมือนหวดธรรมดาเลยนะครับแต่มันจะหวดหวดแบบแรงขึ้นนะ มันผลักศัตรูได้เหรอน่าจะผลักศัตรูได้นะครับ เดี๋ยวนี่ลองกับหมอพลังจิตเลยไหนดูดิ ไม่ได้นะครับผมไม่ได้อ๋อใช้ skill กับหมอพลังจิตไม่ได้เหรอ โอ้แย่เลยนะแบบนี้ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บของก่อนนะครับเดี๋ยวจะกลับไปเก็บของสถานีตำรวจเดี๋ยวผมเอาขอเอาไม้ไปลองก่อนนะมาดูซิมันจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเก็บปืนก่อนนะสกาไม่ได้หรอกเดี๋ยวเผลอไปตายเอา โอเคนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่ที่ป่าต้นสนกันแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการลองกับซอมบี้สักตัวนะครับสักตัวหนึ่ง อ่าเดี๋ยวมาดูตัวนี้นะ ไหนดูซิครับจะกดใช้ใช้ skill แล้ว อ๋อมันจะผลักซอมบี้ได้ โอ้ดีดีดีอยู่นะแต่มันตีช้าเนาะแต่มันผลักซอมบี้ได้นั่นเองนะ cooldown ก็เร็วอยู่นะครับผม cooldown ไม่ใช่ไม่ได้ช้านะ cooldown เร็วอยู่นะ อ่ะอีกสักตัวครับผม พัวอ๋อไม่ใช่ผลักซอมบี้ซอมบี้ถอยออกไปนะเหมือน skill ไอ้นี่เลยเหมือนของปืนพกเลยนะครับก็ดีอยู่นะดีอยู่แต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับใช้มีดดีกว่า เนาะใช้มีดอิโต้ดีกว่านะ ปั๊บอ๋อแบบนี้นี่เองนะครับผลักแล้วก็สามารถตีซ้ำได้อ๋อแต่มันตีช้าเนาะตีช้า ก็ถือว่ายังดีอยู่นะครับที่เปิดแบบแปลนม่วงมาแล้วได้ของไม่ซ้ำนะเออได้ได้ไอยังได้ skill ไอพวกอาวุธระยะประชิดอยู่นะครับทั้งเลื่อยแล้วก็ทั้งไม้ตีแสกหน้านะครับนะก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ก็ต้องเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับนะคลิปนี้มาให้สั้นๆนะครับผมมา warm มา warm อ่ะเดี๋ยวจะไม่ได้ลงคลิปนานเดี๋ยวท่านผู้ชมจะคิดถึงนะครับผมนะเพราะ <laughs> เดี๋ยวมันก็ยังไม่รู้จะทำอะไรเนาะเพราะว่าท่านผู้ชมขอมาว่าให้ลุยป่าแม่มดให้ดูก็มันยังติด cooldown อยู่นะป่าแม่มดผมยังติด cooldown อยู่ เหลือประมาณวันกว่าๆนะครับผมแล้วก็สำหรับอีเวนต์ก็ยังไม่มานะครับผมอีเวนต์ก็มีแต่อีเวนต์ธรรมดานะครับมันมันไม่ได้มีอะไรมากเนาะก็เป็นการตกปลาแล้วก็ช่างซ่อมบำรุงช่างซ่อมบำรุงตอนนี้ก็รอแค่ สุดสัปดาห์ห้องทดลองนะครับเนาะตอนนี้ก็รอห้องแลบอยู่นะเดี๋ยวจะลุยห้องแลบให้ดูนะครับจะได้ลุยห้องแลบแล้วนะไม่เคยทำคลิปเกี่ยวกับห้องแลบเลยนะครับรออีกแป๊บนึงนะครับรออีเวนต์มันมาก่อนเนาะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้แค่นี้แหละเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับเจอกันครับ
Bounds.